เอ๊ะบางคนมันก็สิเป็นย้อนบุญแล้วมันสิเป็นย้อนหยังวะ เป็นหยังบางคนหาหม่องอยู่ยากยากเลย เป็นหยัง มันบ่เคยทำบุญบ่ ไปหม่องใดก็ลำบาก บ่มีคนซอยบ่มีคนดูแลแต่บางคนไปไสมาไสนี่พี่มาพี่มาพี่ข้อยจัดไว้ให้เจ้าละแม่นี่เห็นบ่นี่สบายเจ้าสิอยู่จังไดเจ้าอยู่ไปเลย บ่มีผู้ใดพอว่าดอกเพราะหยัง ข้อยอยากได้บุญนำเจ้า บางคนไปขออยู่ให้ข้อยอยู่นำแน่ ข้อยบ่มีหม่องอยู่ ข้อยแบบลำบากแฮง เขามาอยู่มาแล้วเขาจองมาแล้วเจ้าสิไปอยู่ไสก็ไปของเจ้าไป หม่องนี้มันมีคนจองแล้วไปเจ้าไปอยู่ไสก็ไปข้อยหมุนอยู่นำบ่ได้บ่บ่ได้ เป็นหยัง มันสิลำบากมันสิบ่นี่เจ้ามาทีหลังเจ้าแบบก็สิเว้าแบบตรงๆเจ้าบ่ได้ทำบุญมาเจ้าบ่ได้มาอยู่นำหมู่ดอกไปเจ้าไปไสก็ไป สมมุติไปวัดหลวงพ่อพระครูวาปีนะ เอาเข้าศาลา จะได้พักผ่อนจะได้ทำบุญทำนั่นนี่ หลวงพ่อพระครูวาปีเอาผู้ใดทำบุญเทพื้นแน่ เอาเข้ามานั่ง อันซุมบ่ได้เทพื้นนั่งอยู่นอกศาลาเด้อ สมมุติ ซุมใดบ่ได้มุงหลังคาไปนั่งตากแดดเด้อ เป็นหยังล่ะ บ่ได้ทำ ซุมได้ทำก็ไปนั่งในศาลาพุ่น พื้นเจ้าทำมาเท่าใด ผู้ใดทำ 2,000 ไปเอาไปเลย5 เมตร นั่งผู้เดียวนอนตีลังกาไปแล้ว ผู้ใด1,000ก็3 เมตร ผู้ใด20 บาทก็กระเบื้องเครื่องแผ่น เป็นหยังทำ20 บาทเนี่ย นั่งไปทีละเครื่องแผ่นสินั่งแนวใดล่ะนั่งยองๆเครื่องแผ่น